มาเจออีกแล้วจ้าเพื่อนๆจ้าต้นนี้ พุ่นนะ เต็มต้นอร่อยจ้าเพื่อนๆจ้าพุ่น พุ่น วานขึ้นไปหอดทั้งเทิงพุ่นเจ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าหนาวมากเลยนะจ้าวันนี้ตะกะออกมาย่างเล่นจ้าพี่น้องจ้าอันบีเห็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปหาเห็ดเนาะจ้าหาเห็ดหูหนูเนาะจ้าพี่น้องจ้าหาเห็ดหูหนูหาเห็ดนางฟ้าเนาะจ้าบีก็เลยสิออกมาหาเนาะ บ่จักว่ามันสิมีหรือบ่มีเด้อจ้าพี่น้องจ้าเพราะว่ามันสิออกช่วงหน้าหนาวแบบนี้แหละจ้ามันออกดีจ้าเพื่อนๆจ้า ดูแลสุขภาพด้วยนะจ้าพี่น้องจ้าไปอยู่เมืองนอกหนาวมากเลยถุงมือก็เอามาอยู่จ้าพี่น้องจ้า <laughs> เวียถุงมือมาอยู่เนาะแต่ว่าบ่ค่อยได้ใส่จ้าเพื่อนๆจ้านั่นแหละ ใส่แล้วมันก็อุ่นนะจ้าเพื่อนๆจ้าไม่ใส่มันก็หนาวเนาะแต่ว่าโอ้บ่ค่อยมักใส่ปานใดจ้าเพื่อนๆจ้า ปล่อยไปหาเห็ดกันเลยจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูป่าจ้า ป่ากันสิประมาณนี้เลยจ้าเพื่อนๆจ้า แต่ว่าบีบ่ฮู้ว่ามันสิมีหรือบ่มีเด้อเพราะว่ามันอยู่ ไปเอามาหาแม่จ้าพี่น้องจ้าโอ้นี่ได้เห็นแล้วเห็นแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า <laughs> นี่ไงมันออกอยู่นะจ้าเพื่อนๆนี่ไงนี่ไงมันออกแล้ว เฮาเก็บเอาเลยจ้าบ่มีของไผเด้อจ้าของป่าจ้า เก็บเลยสิจ้า ฮะเราเอาแต่ดอกใหญ่ๆเนาะจ้าดอกน้อยก็เอาไว้ก่อนจ้า บ่มีไผเป็นแยงดอกจ้าเพื่อนๆจ้า เพิ่นบ่กินดอกฝรั่ง โอ้โหออกเยอะอยู่นะจ้าเพื่อนๆ ออกจนเป็นแบบว่า โดนแล้วเห็นไหม เพิ่นจนสิโลนเองแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า เนี่ยเราก็เอาแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะ ดอกเล็กเราก็เอาไว้ก่อนเนาะ มือไม่จังมาเอา มันยังหน่อยอยู่ เนี่ย เออมาบ่เสียเที่ยวจ้าเพื่อนๆจ้า อึ๊บ ไปป่าอื่น มันสิมีบ่เนาะจ้าเพื่อนๆจ้า มันสิออกอยู่ตามต้นไม้อันนี้อย่างเดียวเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า ต้นอย่างอื่นมันสิบ่ออกเด้อจ้า เห็ดอันเนี้ยเดี๋ยวบีสิพาไปเบิ่งปีที่แล้วบีมาเก็บอยู่นี่ล่ะแต่ว่าปีนี้บีบ่ฮู้เด้อจ้าว่ามันมีหรือบ่มีเนาะ ต้องหาต้นไม้จ้ะเพื่อนๆจ้า ขอบ่ได้ก็มาหยัง แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันมีหรือบ่เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า โอ้นี่ไงจ้า แม่เจ้าเจอแล้วเราตามหามานานสิ่งนี้นะจ้า เนี่ยจ้ะ มันออกโดนแล้วเนาะ แต่ว่าเราก็ไม่เอาเราก็เอาแต่ งามๆจ้ะ เห็นหมดจ้ะพี่น้องจ้า มาได้แล้วจ้า เราก็เอาแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกหน่อยเขาก็เอาไว้ก่อนจ้ะเพื่อนๆจ้ะ วันมีไผมาเก็บน้ำดอกจ้ะ <laughs> เจอแล้วได้ของดีแล้วจ้ะ วันนี้ นี่ไง เห็ดหูหนูบ้านเฮาเนี่ยจ้ะเพื่อนๆจ้ะอุ้ย ใส่ถุงก่อน นี่ ดอกเล็กแล้วก็เอาไว้ก่อนจ้ะเพื่อนๆไปต่อ เพื่อนก็สิออกในต้นไม้เป็นแบบนี้จ้ะเพื่อนๆจ้ะ โอ้ยตาสีลายในเด้อจ้ะ ใส่ต้นใดอีก บีมาเก็บอยู่จ้ะปีที่แล้วป้านี่ล่ะ อู้นี่ไงจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เยอะมากๆเลยตอนนี้ ดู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 จ้ะเพื่อนๆ หลายอีหลีนะ แต่สีอ่อนน้ำบ่จ้า หลังจากที่ทายให้เบิ่งแล้วก็มาเก็บกันจ้ะเพื่อนๆจ้า โอ้ ออกยากแท้ เอาเลยจ้า บ่มีไผแย่งจ้ะ เก็บอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะเฮาก็เอาแต่ดอกใหญ่ก่อนเนาะ โอ้ยมื้อนี้ดีใจแล้วจ้ะ มาพอเฮ็ด ผีเฮ็ดเขาสิงแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เพีย โอ้ยมาโผดโพบักม่วงบักแตงแท้ โผดโพบักม่วงบักแตง เพีย ถ้าเกิดว่าเฮา เฮาไปโดนเขาแล้วเขาก็บ่อยากใหญ่หรอกจ้าเพื่อนๆจ้า เพราะฉะนั้นก็ เขาเอิ้นว่าหยังถ้าเพิ่นอยู่ผู้เดียวเฮาก็สิบ่จับเพิ่นเนาะจ้าเพื่อนๆจ้า นั่นแหละก็เอาไว้เพิ่นใหญ่จ้ะ พี่ เออ อันนี้ก็เอาไว้เพิ่นใหญ่ก่อนจ้ะเพื่อนๆจ้ะเดี๋ยว สักอาทิตย์สองอาทิตย์หรือว่าอาทิตย์หนึ่งถ้ามันแดดดีก็อาทิตย์หนึ่งเฮาจังมาใหม่จ้ะ อุ๊ย ไปต้นต่อไปจ้ะเพื่อนๆ <laughs> หาเห็ดจ้ะ นี่แหละคือความสุขของคนอยู่ต่างประเทศจ้ะเพื่อนๆ ต้นใดอีกเนาะบัด มีบ่เนาะ หาไปเรื่อยๆจ้ะ มันต้องมีให้เฮาอีกแหละสักต้นจ้ะ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆจ้าพอเวลาเขาจะออกเขาจะออก แบบเนี้ยจ้ะเพื่อนๆจ้าเห็นบ่ แต่ว่าอันใดมันน้อยเฮาก็บ่เอาแหม เนี่ยมันสิออกดูตามต้นแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ อันใดมันน้อยเฮาก็บ่เอาเนาะ อุ๊บ เนี่ย กำลังอ่อนๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เนี่ย เสร็จโจรสิจ๊ะ รอไหลจ๊ะ ยืนงงอยู่ดงเห็ดหูหนูจ้ะเพื่อนๆจ้ะ <laughs> ฉันไม่รอแล้วนะจ๊ะเก็บจ้ะ ที่ไหนมีอีกจ๊ะโอ้ ที่นี่มีอีกจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ดอกเล็กแล้วก็ปล่อยไว้เหมือนเดิมจ้ะ แล้วก็เอาแต่ดอกใหญ่จ้ะ อยู่ที่ไหนมีอีกจ๊ะบอกอุ๊นี่ไงจ้ะเพื่อนๆจ้ะเห็นอีกแล้ว นี่มันกำลังออกจ้ะ เนาะดอกเล็กๆอย่างนี้มันกำลังออกจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่ก็เป็นดอกใหญ่เนาะ ดอกใหญ่เราก็เอาจ้ะ อึบ นี่ หนาๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย หาไปเรื่อยๆจ้ะ ตรงไหนมีเฮาก็เอาจ้ะเพื่อนๆจ้ะ โอ้นี่ไงเจอแล้วจ้ะเพื่อนๆ เจอแล้วเฮ็ดได้สิไปได้ <laughs> เจอแล้วเจอแล้วเราเจอของจริงแล้วจ้า ต้องตาดีด้วยนะจ้าเพื่อนๆจ้า โอ้โห อึ๊บเออ โอ้ย เนี่ยจ้า เห็นบ่จ้าเพื่อนๆจ้า ปีกสิถือกล้อง <laughs> อันเอียงซ้ายเอียงขวาเวียนหัวเลยเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า แต่ว่าอันหน่อยเฮาบ่เอาเนาะ เอาให้มันใหญ่ๆมาเก็บตัดสีอ่อนไหม โอ้ย มาต้นนี้อีกจ้าเพื่อนๆเรามาเจอของดีแล้วจ้า วันนี้มาเก็บเห็ดนะจ้า นี่จ้าแล้วก็เอาแต่ดอกใหญ่ๆ นี่จ้าเพื่อนๆจ้า ดอกใหญ่ๆงามๆกันเลย นี่ ในศอกในหลืบยาว ยายเหลือจ้ะ โอ้ยมวนคัก ไป ต่อจ้ะ ห้องใดมีอีกคะ <laughs> นี่เขาก็ได้มาเจออีกแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้า ออกแบบนี้จ้ะ เราก็จะเอาแต่ดอกใหญ่เหมือนเดิมจ้ะ โชคดีจ้ะมื้อนี้ ไปต่อจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ามาพออีกแล้ว ดูดูดูจ้า เบิ่งติล่ะ ตาสะอ่อนคักเนาะ เบิ่งเบิ่ง งามๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า แล้วก็ลอย ไปหอดข้างบนตรงนู้นเลยจ้ะเพื่อนๆ ก็สิออกตามต้นไม้จังซี่ล่ะ เก็บเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า เห็นบ่เนาะ ความสุขของคนอยู่ต่างแดนเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า เก็บเห็ด โอ้ สวรรค์บนดินชัดๆจ้ะ <laughs> นี่ ข้างบนเราก็จะว่าเอา เอ้ย เอาอยู่นิดน้อยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เพราะว่ามันยังบ่ใหญ่ นี่ก็มีจ้ะเพื่อนๆ มันสิออกแน่นี่แหละ พอ เดินหนาหาต้นไม้ <laughs> พออีกแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้าอุ้ย มีอีกไหมจ๊ะ โอ้โห นี่ไงมีเลือดจ้ะเพื่อนๆ ต้องแบบนี้สิจ๊ะ อันนี้เริ่ม เริ่ม เริ่มนุ่มแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ถ้าบ่มาอีกมืออื่น มือนี้หรือมืออื่นเพิ่นก็สิ อ่า ลวงเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เพราะว่าอัน ฝนตกใส่หลายมือแล้วเราบ่มาเก็บ <laughs> นั่นล่ะ มีอีกไหมจ๊ะ บ่มีแล้วจ้ะ มาเจออีกแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้าต้นนี้ พุ่นน่ะ เต็มต้นอร่อยจ้ะเพื่อนๆจ้าพุ่น พุ่น วานขึ้นไปหอดทางเทิงพุ่น เก็บที่ละบัดเนี่ย เอาถุงกันจ้ะ เก็บโหลดแบบนี้สังหารมัน ดอกน้อยเราก็จะ ปล่อยให้เขา เกิดใหม่จ้ะ เขาก็เก็บเอาแต่ดอกใหญ่มันจ้ะ <laughs> โอ้ดีใจคักจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เห็ดหูหนู อ๋อ เพียข้างเทิงก็มี อ่า บริเกตเห็ดผึ่งน้ำเพิ่นกะ ท้าเก็บเห็ดหูหนูจ้ะเพื่อนๆ ปีนี้ทางนี้บ่มีบ่ค่อยมีเห็ดผึ่งเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ สีอ่อนคักเนาะขอนนี้เนาะจ้ะ มันออกหลายโพดโพจ้ะ หาเบิดมือก็ได้ก็ได้เบิดมือเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ปื๊ดคอนนี่ภูมิใจนำเสนออีหลีจ้ะ เต็มคอนอรด เออ คันมาบ่ทันนี่กะสิเน่าสิเปื่อยเริ่มเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เริ่มนิ่มละ เอาไปใส่ยำเนาะแกงหน่อไม้จั่งซี้แกงเห็ดหูหนูโอ้ย เปิดเมืองมันความแซ่บ เราจะไม่เอาเหี้ยนนะจ๊ะ <laughs> พี่น้องฟังออกบ่เนาะเหี้ยน เฮาสิบ่เอา เอาหมดนะแม่จ้ะ เดี๋ยวเราจะมาใหม่จ้ะ ปลานี่มีบีผู้เดียวอยู่ อันอันคนไทยคนเอเชียแม่จ้ะ ผู้อื่นเพิ่นบ่มาเก็บดอกฝรั่งเพิ่นบ่เก็บเด้อจ้ะ เพิ่นกินบ่บ่เป็นเพิ่นย้านมรณะตัวฝรั่ง คนไทยอยู่ไส กินเรียบ พี่ไทย พี่ไทยเป็น มักหากินจ้ะ พี่ไทย เนาะ อันนี้เพิ่นป้าเพิ่นเกิดโดนจ้ะเพิ่นเพิ่นจ้ะเพิ่นก็เลย ใกล้สิห่วยแล้ว เพิ่นใกล้สิเละแล้วจักหน่อย แต่ว่าก็กินได้จ้ะ เพียป้าจนสุดต่อ ต้นนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เดี๋ยวเจอกันสักสองอาทิตย์ พออีกแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ <laughs> อันนี้อยู่สูงแน่เนาะ แต่ก็เก็บได้ ได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> สูงปานใดก็สิปีนเอานะเดี๋ยวนี้ มาหอดพอแห้งละ <laughs> ว่านักเลงขนาดนั้นจ้ะ บ่ดอกเพิ่นก็บ่สูงปานใดดอกจ้ะเพราะเพราะเอาได้จ้ะ เห็นบ่เนาะ นี่ เอ๊บ ทางนี้ก็มีจ้ะ อุ๊บ น้อยๆก็ปล่อยไว้ก่อนเนาะ ไปต่อไปจ้ะบัดนี้ เดินมาตั้งไกลจ้ะเพื่อนๆจ้า มาพอนี่ เมื่อยละ เดินมาบักไกลนึงแหม่ จังสิหอดทางเมื่อเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า ป้าดพี่น้องจ้า เฮ็ดได้สิเอาเพิ่นได้เนี่ย เพียสูงโพดโพ เจ้าก็อยู่สูงโพดเพีย เจออีกแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้าเก็บเล็กผสมน้อย <laughs> คือสิได้ออกเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า ใกล้สิหอดทางออกเมื่อแล้วจ้ะ เมื่อยละ มันบ่ได้ย่างไกลดอกจ้ะเพื่อนๆจ้ะ แต่ว่าย่างอยู่ในป่าแหม ตามันลอกแลกลอกแลกเมื่อยจ้ะ ตามองแต่หาแนวกินจ้ะ โอ้นี่ดิ ไก่สิเมื่อค่ะมาพออันนี้อีกจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ไก่สิเมื่อค่ะมาพอแนวอีกล่ะเนี่ย เนี่ยอุ๊ เห็นหมดจ้า ของแซ่บมันอยู่ในป่าถ้าเราหานะจ๊ะ นี่จ้ะ โอ้คือออกยากแท้ เพีย ต้องได้ดอกใหญ่ๆแบบนี้จ้ะเพื่อนๆจ้ะ อึ๊บ ดอกใหญ่ๆแบบนี้ แป๊บเดียวก็เต็มถุง อือๆทางนี้มีอีกบ่จ๊ะ ไม่มีจ้ะ เราเดินมาแล้วก็มาเจออีกจ้ะเพื่อนๆ เจอก็เก็บเลยจ้า โอ้ย ดอกน้อยเราเจอกันอีกนะจ๊ะ ยังมาสิออกเมื่อไหร่จ้ะเพื่อนๆจ้ะพอดีมาเห็นอันนี้เนาะ โอ้ย ดอกใหญ่มากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาอันนี้ก็เมื่อเลยจ้ะ เดี๋ยวบีสิเอาให้เบิ่งอยู่บ้านเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ โอ้ย มาได้หลายเป็นไดเนาะ อันน้อยๆไว้ก่อนจ้ะ นี่กะ เอาไว้ก่อนจ้ะ เนี่ยได้มาหลายเติบอยู่จ้ะเพื่อนๆบ่ได้เอากระตามาใส่ถุงจ้ะ เดี๋ยวไปเทเบิ่งอยู่บ้าน มาฮอดบ้านแล้วจ้ะเพื่อนๆพี่น้องจ้า นี่เดียถุงเห็ดจ้ะเพื่อนๆจ้าที่บีใส่มาเนาะ มัวแต่อันเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมอยู่จ้ะพี่น้องจ้า อันล่มจ้ะพี่น้องจ้าลื่นมันลื่นเนาะอันเสื้อผ้าเปียกปื๊ดจ้ะเพื่อนๆจ้าเบิ่งสิเท่เบิ่ง ได้หลายเติบอยู่จ้ะเพื่อนๆจ้า เนี่ย โอ้มีหอดอันหนีบผ้าเพราะว่าถุงใส่อัน <laughs> ใส่ไม้หนีบผ้าจ้ะเพื่อนๆจ้า ได้หลายเติบอยู่อันนี้ใบไม้ อันอันดอกน้อยๆเฮาก็บ่เอาเนาะนั่นแหละถ้าเกิดว่าเฮาเอาดอกน้อยนะมันก็สิได้หลายเติบอยู่จ้ะเพื่อนๆจ้า นี่แหละ เอามาให้เบิ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะจ๊ะนะ ป้าดดอกเห็ดหูหนูกระโพดกระเลีย งามคักงามเงี้ยจ้ะเพื่อนๆจ้า เดี๋ยวเราไปเก็บดอกหน่อยอีกจ้ะเพื่อนๆจ้า ดูสิได้เต็มถาดเอารู้อลาใหญ่มากๆจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่แหละผลงานวันนี้จ้ะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย